สวัสดีครับผม วันนี้พามาชมคลิปการชกของเจ้าสิงห์สำออยครับผม วันนี้เป็นศิษย์รักของอาจารย์คงดี เกียรติประภัสครับ วันนี้อาจารย์ไม่อยู่ครับ กลับเมืองไทยไปแล้ว ขึ้นมาแล้วครับ มุมน้ำเงินครับ สิงห์สำออย กางเกงขาวแถบน้ำเงิน วันนี้มาไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ ไม่ค่อยสมบูรณ์ ลดออกมาต่อยเกรดบี ปกติเขาต่อยมวยอยู่เอคลาสครับ หรือว่าเกรดเอ มาติดตามรับชมนะครับว่าผลงานวันนี้จะเป็นยังไงครับผม
ラウンドワン。
ダウン。
セコンドアウト。セコンドアウト。ラストラウンド。
เรียบร้อยครับผม กรรมการจับแพ้เรียบร้อยครับ วันนี้สู้จริงครับ สู้จริงร้ายมากครับ ไม่เต็มร้อยเท่าไหร่ครับ สภาพร่างกายไม่เต็มร้อย แต่ว่ามาสู้ครับ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานเขาด้วยนะครับ เจ้าสิงห์สำออย ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชม สวัสดีครับ